สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะ ตัวเด่นก็มีสี่กับหกเพื่อนๆก็หลุดยาวเลยเนาะ แต่แล้วก็เขียนแถมท้ายไว้ให้ตัวศูนย์เด้อ เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า แถมสามเก้ากลับให้ด้วยนะ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อตามตัวที่เราติ๊กไว้ให้นะคะ ตัวเด่นจริงๆเนี่ยมันมีหก หกกับสี่นะคะ หก หกสี่สองเนาะ สองสี่หกนี่แหละจับคู่สามตัวเลย สองก็สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า ก็รูดสองไปเลยเนาะ สองสี่หกเนี่ยเด่นมากที่สุด สามตัวก็หกเก้าหนึ่ง เจ็ดหกแปด สี่เก้าหก เก้าแปดหนึ่ง สองสี่หก สามหกแปด เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หก สี่สองหก ไม่ได้ลงอยู่วันเดียว ไม่รู้ว่าเขามีเนาะ วันไหนที่เขามีเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาให้หน่อยเด้อ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาไอ้นี่เนาะ เราทำงาน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ถูกสามตัวตรงๆเด้อวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะ ขนาดเราส่งไว้วันนั้นมันยังเข้าหกเลยหกสามเนาะ สองสี่หกนะรูดได้เด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์รับโชคเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ถูกสามตัวตรงๆเลยเด้อวันนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ